ก็เป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ แปดสิบแปดสอนอแล้วชาวนาขายที่นั่นไม่ต้องกลัวโดนโกงด้วยนะคะ เพราะว่าขายชาวนานะคะ แล้วก็แจกเป็นสวัสดิการให้ตำรวจชั้นผู้น้อยด้วย อย่างที่คุณวีระว่าหล่อเลยนะคะเป็นที่หล่อเลย ก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยเหลือชาวนาด้วยนะคะ
ใช่ฮะและอย่างที่เห็นไทยนี่นะครับนี่เป็นภาพตอนบรรยากาศในช่วงตอนเช้าของวันนี้เรื่อยมาเรื่อยๆจนกระทั่งหลาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพี่วาโยยามเย็นค่ะ วันนี้ก็พบมากันในช่วงวาโยชวนชิมนะคะ ลิ้นพันเลยเนาะ วันนี้โรงครัวของเรานะคะทำขนมจีนน้ำยาตีนไก่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็น้ำพริกด้วยนะคะ ดูดูดูตีนไก่หลุดๆ ใส่จัดใส่จานอย่างสวยงามเพราะถ่ายภาพไปแล้ว แต่ขอเติมน้ำหน่อย ตีนไก่ไม่ต้องสืบนะ ผัก เอามาจากบ้านด้วยแล้วก็ที่โรงครัวด้วย
อยากให้มาสัมผัสกันเยอะๆนะครับตลาดข้าวชาวนาไทยครับ ถ้าจะมาก็เดิน
ใช่ค่ะ
ไปตอน บ่าย
ไม่ได้ชวนชิมเย็นๆนี้นานละ
ข้าวอะไรคะ
ผักคลุกก็เข้าไป ตีนไก่ต้องหลุด
เออมีมี
ชิมซิว่าเป็นยังไง
สวยงามเลยแล้วเรียนทราบมาว่าหลายหน่วยงานหลายองค์กรมาซื้อแบบเป็นจำนวนดีเลยนะครับเพื่อที่จะไปแจกจ่ายให้กับบุคลากรในองค์กรให้เป็นของขวัญปีใหม่ก็มี
มากเลยคือซื้อหน้างานก็ได้หรือจะ pre-order ก็ได้นะคะ
ต้มสักนิดหนึ่ง มาเด้อค่ะมาเด้อ
การเกษตรจังหวัดศรีสะเกษหลังจากมีการสั่งจองล่วงหน้าจำนวน สิบหก ตัน สหกรณ์กระบี่ก็นำข้าวสารมาบรรจุถุงติดตราวางขายในขนาดบรรจุ สาม กิโลกรัม
ได้เลย
ราคา หนึ่งร้อย บาท ห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท และ ห้าสิบ กิโลกรัม ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดค่ะ ผู้ที่สนใจซื้อได้ที่สำนักงานเกษตร
มาข้าว
และสหกรณ์การเกษตรกระบี่อยู่ที่ปากทางเข้าคลองใหญ่อำเภอเมืองกระบี่ หรือว่าอีกจุดหนึ่งนะคะ
อืม
ไปดูที่ปทุมธานีค่ะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนายสุรชัยขันอาสาร่วมกับผู้จัดการกลุ่มสวนอุตสาหกรรมบางกะดีจัดโครงการประชารัฐช่วยขายข้าวให้ชาวนา
กินขนมจีนอ่ะ
ก็มีการส่งมอบข้าวสาร
ต้องผักเยอะ
แก่สถานประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมบางกะดีจำนวน หมื่นห้าพันกิโลกรัม
ๆวิตาย
ที่เทศบาลตำบลบางกะดีนะคะแล้วก็เปิดตลาดนัดขายข้าวภายในโรงงาน
ต้องผสมน้ำพริกซะหน่อยมันไม่ค่อยเข้มข้น
ค่ะ
น้ำพริกถั่ว ว่างๆต้องทำน้ำพริกถั่วให้ดู
เข้มแข็งมากๆนะคะนี่คือเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจที่ไปช่วยชาวนาที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวไปด้วยท่องกลอนคนส่งไปด้วยนะคะก็เป็นการให้เห็นคุณค่าของข้าวและอาชีพชาวนา
อืม งานคลุกสิ น้ำพริก
ซึ่งเป็นกระดูกสันหลักของประเทศกัน
น้ำพริกเอ่อน้ำน้ำพริกเนี่ยกินกับหยวกอร่อย
ฟังแบบนี้แล้วคุณวีระทานข้าวต้องทานทุกเม็ด
ได้
อย่าให้เหลือเพราะชาวนาลำบากมากนะคะด้านในอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ววันนี้ก็นำข้าราชการไปช่วยชาวนาเหมือนกันค่ะที่บ้านน้อยหมู่แปดตำบลตา พยาไปช่วยเกี่ยวข้าวค่ะ ช่วยชาวนาลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เชื่อมสัมพันธ์อันดีระหว่างข้าราชการกับชาวนาด้วยนะคะ ที่ชัยภูมิค่ะ
อย่างแรกก็มีขนมจีนพริกนะ
ทหารตำรวจและนักศึกษาไปช่วยชาวนาอีกเหมือนกันนะคะ ที่ตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองชัยภูมิไปเกี่ยวข้าว แต่ที่นี่เนี่ยแปลงนาถูกน้ำท่วมนะคะ ก็ค่อนข้างจะยากลำบากเหมือนกันเพราะข้าวเนี่ยจมน้ำลึกกว่าหนึ่งเมตร ก็ต้องใช้เรือขนข้าวขึ้นมาบนฝั่งด้วยนะคะ ค่ะ
นะครับได้มีการคิดค้นนวัตกรรมเครื่องสีข้าวสำหรับชุมชนนะฮะก็มีการทดลองติดตั้งให้กับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัด สี่สิบหก นะฮะที่จังหวัดชัยนาทเราไปดูนะครับจากรายงานของคุณอัศนัยปัญญามังครับ
อืม
เครื่องสีข้าวที่กำลังเดินเครื่องด้วยกลุ่มนักเรียนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาทเป็นนวัตกรรมเครื่องสีข้าวสำหรับชุมชนที่คิดค้นและพัฒนาขึ้นโดยวิศวกรนักวิจัยจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช นำมาทดลองใช้ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ
และ การใช้งานเหมือนกับโรงสีข้าวทั่วไปสามารถสีข้าวเปลือกเป็นข้าวสารขาวและคัดแยกส่วนต่างๆที่สำคัญสัดส่วนข้าวที่ผ่านการสียังอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดและถือว่าค่อนข้างสูง
อ่าอย่างตัวนี้ก็จะมีประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกับโรงสีขนาดใหญ่นะครับอย่างข้าวเปลือกมาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกิโลเงี้ยก็จะสีออกมาเนี่ยได้ข้าวกล้องประมาณสักหกสิบห้าถึงเกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ถ้าเราเอาไปข้าวกล้องเนี่ยไปขัดขาวอีกก็จะได้สอง
สามหย่อมเกิดพื้นที่
ช่วงนี้นะคะเราจะพบกันที่ห้องแคทเธอรีนบ่อยๆเนาะ
ใช้ได้ และ
พอดีว่า
จากมูลค่าเพิ่มของข้าวผ่านการสี
มีน้องมาจากระยองก็เลยเออทำกับข้าวให้น้องเขากินเนาะ
แต่ก็ต้องคำนึงถึงความเข้มแข็งทนทานการรวมกลุ่ม
พอน้องเขาเลยไม่เหงาเขามาเที่ยวหาแคทเธอรีนแล้วก็มาหาพี่วาโยด้วยเป็นน้องคนบ้านเดียวกัน
และ นำข้าวเปลือกที่ผ่าน ก้อนเข้าสู่โรงสี
ก็เลยชวนชิมที่ห
ย่อมมีค้วามคุ้มค่าน้อย
องแคทเธอรีนไปก่อนนะคะ
เพราะเครื่องสีข้าวจำเป็นต้องใช้เงินลงทุนสูง
อืม
การที่ชุมชนเนี่ยได้ได้มีเครื่องสีข้าวไปใช้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคือสามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครัวกลีบทองรอแป๊บ
ที่เราต้องการเพราะข้าวเปลือก
จัดทำเมนูให้แน่นอนค่ะ
มูลค่าเพิ่มจากจากราคาข้าวที่เราถ้าเราสี
ตอนนี้เวลาสี่โมงหน่อยๆแล้ว
ของข้าวเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอยู่
สักพักต้องแต่งหน้าแล้วค่ะ
สองสามพันบาทต่อตันอย่างน้อย
ขนมจีนกินนิดเดียวนะ
ส่วนที่สวทชร่วมนำเครื่องสีข้าวสำหรับชุมชนมาทดลองใช้ที่โรงเรียนแห่งนี้เพราะเป็นโรงเรียนในพื้นที่ราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ไม่ได้มีเพียงการสอนวิชาต่างเพียงอย่างเดียวแต่ยังสอนทักษะ
นอกนั้นเป็นผัก อืม มกราพี่หลังเขาจะบวชนะคะ
โดยเฉพาะด้านการเกษตรผสมผสานมีนาข้าว
นางกำลังกังวลกับการท่อง
เรือเลี้ยงสัตว์ซึ่งผลผลิตที่ได้ก็
ท่องขานนาคอยู่
เปลี่ยนในโรงเรียนเป็นไปตามหลัก
เพราะต้องท่องขานนาคให้ได้ถึงจะบวชนะคะ
ยังสามารถนำไปสู่การเรียนรู้
อืม
ความรู้
มกรานางบวชที่หลัง
ได้ง่ายขึ้น
เห็นไหมล่ะ
เกิดขึ้นกับโรงเรียน
นางกำลังแบบ
แล้ว
กังวลกับการท่องไม่ได้นะครับเพราะเขาบอกว่าจะจะบวชเนี่ยต้องท่องให้ได้เนาะ
โดยเฉพาะชุมชนเนี่ยเรามีประสบการณ์
อืม
ก็มีประสบการณ์ตรง นะส่วนของเราเนี่ยอาจจะมีองค์ความรู้ที่ได้รับจากทางสวทช
ตื่นมาโชคดีมาก มีผักเยอะ
แล้วก็จะกระจายกระจายตรงนี้ออกไปความรู้เรื่องความชื้นข้าวเปลือกความอะไรในชาวนา
เนี่ย เขาเล่นข่าวนี่แก่หน่อย
มีความรู้มากกว่าเรานะเพราะ เราก็ รับการเรียนรู้จากทางทางชุมชนตรงนี้เข้ามาด้วย
มะเขือพวง
ปัจจุบันโรงเรียนแห่งนี้ได้ใช้เครื่องสีข้าวเพื่อบริโภคเป็นหลัก
เดี๋ยว
ปลูกเองและรับซื้อจากชาวนาช่วยลดต้นทุนและสร้างรายได้หมุนเวียน สมกฤตเปรมสุขสวัสดิ์ถ่ายภาพทัศนัยปัญญาบัตรทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน
มีคน inbox เข้ามาถามหน่อยพูดตรงนี้กัน
มาดูเรื่องของการระบายน้ำตามเขื่อนหน่อยนะคะที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นก็ถือว่าตอนนี้ต้องมีการเร่งระบายน้ำแล้วเพราะว่าปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นมากนะคะขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องช่วยชาวนาเกี่ยวข้าวด้วยเกรงว่าอาจได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำค่ะ
ว่าอีแม่ขนมจีน น้ำยาปู แม่ปลาทอดอ่ะ ที่ข้างวัดสุวรรณป่าตองไปไหน ไปถามคนแถวนั้นเนาะ พี่ก็งงเพราะไม่ได้กินของนานนางมาก
โดยวันนี้ได้ระบายน้ำเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ดล้านลูกบาศก์เมตร
เดี๋ยวเคี้ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมีการด่าอีกว่าเคี้ยวไปพูดไปนางไปจากตลาดแล้วเหมือนรถเฉี่ยวหรือชนเนี่ยแหละ
จากเดิมการปลูกข้าวนาข้าว ทางอำเภอก็ต้องใช้กำลังกองอาสากองพลทหารที่
แขนนางก็เลยหักนะฟังเขามานะเขาเล่ามา
สิบสี่ จากค่ายเปรมติเสลานนท์มาช่วยชาวบ้านเก็บเกี่ยวในพื้นที่ประมาณหมื่นไร่นะคะ
ไม่ได้เห็นกับตาแต่ว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ก็เลยเปิดร้านไม่ได้เพราะแกก็ทำคนเดียวเนาะ
ส่วนที่เขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมา
ก็เลย ปิดนานมากนะเกือบจะเป็นเดือน
ปีนี้กักเก็บน้ำได้แค่ร้อยละสามสิบสามของความจุเขื่อน
ตอนแรกเราก็นึกว่านางปิดไว้อะไรพ่อหลวงแต่ไปถามคนแถวนั้นอ๋อ
ถือว่าน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
แกเกิดอุบัติเหตุ
ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาต้องประชุมวางแผนการบริหารจัดการน้ำในช่วงหน้าแล้งและแจ้งเกษตรกร
ก็เลยไม่ได้ขายของก็อยากกินของนางนะพอนางไม่ได้ขายนางก็คิดถึง เป็นร้านโปรดของพี่วายโยมาเช่นกัน
งดปลูกข้าวนาปรังในพื้นที่ชลประทานท้ายเขื่อนให้หันไปปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทนและได้สั่งการไปให้ในอำเภอทุกอำเภอ
ความสุขของคนเราเนี่ย
เร่งสร้างฝายชะลอน้ำใน
มันแตกต่างกันค่ะ
ทุกฝายเพื่อให้ทุกพื้นที่มีน้ำใช้ไปตลอดฤดูแล้งนี้ค่ะ
สิ่งใดที่มันไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะ มันไม่นำความเดือดร้อนมาให้ตัวเรา
และมาดูเรื่องของการจัดอันดับทักษะการใช้ภาษาอังกฤษนะคะซึ่ง Education First หรือว่า
และคนอื่น และไม่ทำให้เราเป็นทุกข์
อี เอฟ ได้มีการ
ภายหลัง
จัดลำดับขึ้นมามีการเสนอรายงานดัชนีทักษะการใช้ภาษาอังกฤษประจำปีสองพันสิบหก
คนอื่นเป็นทุกข์ภายหลัง ก็ทำไปเลยค่ะ อย่างเช่นการได้กินอาหารอร่อยๆถูกปากเรานะคะ
โดยประเทศไทยได้ลำดับที่ห้าสิบหก
สำหรับพี่
หรือลำดับหกจากแปดประเทศอาเซียนค่ะในจำนวนนี้ไม่มีประเทศพม่าแล้วก็บรูไน
การได้กินกาแฟดีๆจิบกาแฟไปนั่งดูธรรมชาติไป
ไม่ได้อยู่ในการสำรวจซึ่งอันดับนี้ก็ถือว่าดีกว่าแค่กัมพูชาและลาวเท่านั้นทั้งๆที่มีการใช้งบประมาณด้านการศึกษาสูงถึงร้อยละยี่สิบค่ะจากงบประมาณทั้งประเทศเรื่องนี้นายชยศ
มันก็เป็นความสุขของเรา นะคะ คนเรามีความสุขที่แตกต่างกัน
ปิ่นสุวรรณรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้ชี้แจงว่า
สำหรับคนที่ชอบกินเวลาได้ได้กินอาหารอร่อยๆถูกปากนะมันมีความ
คงนำงบประมาณมาเปรียบเทียบไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ใช้ในการสอนภาษาอังกฤษเพียงอย่างเดียว
ความสุขมันแบบ มันล้นปี่ในใจอ่ะ
อีกทั้งภาพรวมอันดับของไทยนั้นถือว่าดีขึ้นจากปีที่ผ่านมาที่อยู่อันดับที่หกสิบสองแต่ว่าอย่างไรก็ตามทางกระทรวงได้ตระหนักดีถึงปัญหานี้นะคะจึงมีนโยบายสนับสนุนการเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นผ่านช่องทางต่างๆทั้งแอปพลิเคชัน
พี่ก็เป็นคนที่แบบนั้นนะ เมื่อก่อนพี่เป็นคนติดติดเที่ยวมาก นี้นี่ไม่ค่อยเที่ยวเที่ยวผับเที่ยวเธคไม่ค่อยเที่ยวแหละเมื่อก่อนติดมาก
การเรียนครูภาษาอังกฤษ Bootcamp ซึ่งมีครูเข้ารับการอบรมกว่าสองพันคน
คือเขาเรียกว่าจุดอิ่มตัวนะ พอคนเราอายุมากเข้ามันก็เริ่มเบื่อหรือว่า
นอกจากนี้คณะกรรมการอุดมศึกษายังมีนโยบายให้นักศึกษาปริญญาตรีทุกคนต้องสอบอ่านเขียนวิชาภาษาอังกฤษก่อนอนุมัติให้จบการศึกษา
เริ่มรู้หลักอะว่า ก็คืออายุมากอะ ก็ต้องการความสงบ
โดยให้แต่ละมหาวิทยาลัยเป็นผู้กำหนดรูปแบบการประเมินวัดผลแล้วก็จะเริ่มใช้ในปีการศึกษา
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
อืมโอเค โอเค
ก็เลยคิดว่าชอบเที่ยวที่แบบ
เผื่อจะดีขึ้นไงเผื่อจะดีขึ้น
ไปหาอะไรกินไปเที่ยวต่างจังหวัด
โอเค
ไปดูหนังอะไรเงี้ยกินอาหารอร่อยอะไรเงี้ยดีกว่า
ท่านผู้ชมว่าเมื่อวานนี้ที่มี การส่งต่อเรื่องราวทางเฟซบุ๊กที่มีการประกาศว่ามีคนหาย
มันอิ่มตัวกับแสงสีเสียงนะ
ค่ะ
ก็คือคุณสุเมธหายตัวไป เพราะว่าหายตัวไปที่ญี่ปุ่นนะฮะนี่นะคุณสุเมธเลิศหิรัญวงศ์นะครับนี่นะก็ปรากฏ
อืมค่ะ
อืม
ว่าหายตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับตอนที่ออกเดินทางจากสำนักงานในกรุงโตเกียวเพื่อเดินทางกลับที่พักแล้วก็ขาดการติดต่อไปนะครับโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้นะครับไปดูการใช้จ่ายบัญชีก็มีไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรใดๆทั้งสิ้น
ตีนไก่ หลุดๆ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ยังติดตามวาโยคนนี้นะคะ
นะ เพื่อนๆก็ห่วงนะครับล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับใน
ขอบคุณทุกคนที่มานั่งดูผู้หญิงคนนี้กินข้าว นะคะขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะ
เฟซบุ๊ก นายสุเมธนะครับที่เพื่อนๆของคุณสุเมธได้ช่วยกันตั้งขึ้นมาบอกว่าตอนนี้พบตัวคุณสุเมธเลิศหิรัญวงศ์แล้วนะครับปลอดภัยดีครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์เลยค่ะ นะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆ
รายละเอียดก็จะแจ้งให้ทราบในภายหลังนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะครับ ทางทีมข่าวก็สอบถามเรื่องนี้ไปยังเพื่อนๆของคุณสุเมธก็ได้รับการยืนยันตรงกันว่าพบคุณสุเมธแล้วนะครับปลอดภัยดีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดใดๆนะฮะ
อืม
ค่ะค่ะก็หายไปสี่วันนะคะถือว่าเป็นข่าวดีที่ตอนนี้ตามเจอตัวแล้วที่ญี่ปุ่นนะคะส่วนอีกคลิปหนึ่งค่ะวันนี้เป็นเรื่องที่ชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจนะคะ
ตีนไก่หลุดๆ
ก็เป็นเรื่องที่ทาง เฟซบุ๊ก ของคุณตูนบอดี้สแลมเนี่ยโพสต์ว่าจะมีการวิ่งนะคะก็เป็นเส้นทางกรุงเทพบางสะพานจังหวัดประจวบ
ได้เห็นผมวิ่งแล้วคน
ขนมจีนนิดเดียวแต่ผักเยอะ
เช่น ถ้า
ก็เป็นข้อมูลจากเพจ เฟซบุ๊ก ของตูนบอดี้สแลมนะคะที่เผยแพร่คลิปแชร์คลิปเปิดใจนักร้องหนุ่มสุธิราคงมาลัยซึ่งคุณตูนบอดี้สแลมเนี่ยบอกว่าจะวิ่งกรุงเทพบางสะพานคนเดียว
เห็นไหม นางกำลังขมักเขม้นกับการท่องสวดมนต์อยู่
ระยะทางสี่ร้อยกิโลเมตรเพื่อระดมทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลบางสะพานในการซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ขาดแคลนค่ะก็มีผู้เข้าไปแสดงความเห็นชื่นชมและช่วยกันแชร์มากกว่าหมื่นวิวแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณตูนบอดี้สแลมก็ฟิตซ้อมร่างกายและเข้าตรวจสุขภาพอย่างละเอียดเพื่อจะร่วมโครงการวิ่งการกุศล
อืม
แฮชแท็ก เก้าคนละเก้าเพื่อโรงพยาบาลบางสะพานนะคะ
เขาว่ามันเป็นคอลลาเจน
แล้วก็ได้มีการพูดถึงเหตุผลที่ทำให้ตูนเตรียมตัวออกวิ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบธันวาคมนี้ระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตรค่ะซึ่งตูนก็เป็นคนเสนอว่าจะขอใช้ตัวเองวิ่งเพื่อทำให้คนอื่นได้เห็นถึงความสำคัญของสุขภาพซึ่งก่อนหน้านี้ก็ซ้อมตรวจร่างกายอย่างละเอียดและบอกด้วยว่าการวิ่งครั้งนี้อาจมีอันตรายอาจบาดเจ็บแต่ก็ได้ทำเพื่อคนอื่นถือว่าคุ้มที่จะให้คนอื่นได้เห็นและช่วยการบริจาคเข้ามานะคะนอกจากนี้ก็ยังมีสัมภาษณ์คุณหมอพยาบาลและผู้ป่วยถึงความจำเป็นของอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ
แทะแบบโคตรโทอะ
ได้มีโอกาสไปดูที่โรงพยาบาลมาก็หลายๆครั้ง จะได้เห็น การขาดแคลนที่คือเรามองว่าเออมันก็คงขาดแคลนในระดับประมาณนึงโอ้แต่จริงๆแล้วมันมันขาดเยอะเหมือนกัน แต่เราไม่เคยรู้ ที่เคยได้ยินเพื่อนๆหรือพวกกันที่เขาแบบวิ่งนู่นนี่เป็นการกุศลส่วนใหญ่
สีเลนะสุโภคสัมปทา เลจะสุกติงยันติ ตัตสมาสีลัง วิโสทะเย
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้คือว่าพระเขาเป็นคนรับเนาะ
พระ สีเลนะสุคติงยันติ
เราแค่สุรา
สีเลนะโภคสัมปทา
อุ้ย
โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ วันนี้ก็มาชวนชิมพอหอมปากหอมคอ ก็ไม่พอหอมปากหอมคอนะ แบบพอดโพเวอร์เวิร์นะ ถ้าใครอยู่ภูเก็ตก็ ที่หลังขบวชนะ แต่ตอนนี้กำลังท่องมนต์อยู่
ต้องให้ท่องมนต์ได้ก่อน
เนาะ มกราใช่ไหมพี่หลังขบวช
ถ้าบวชถ้าได้บวชก็มกราหกมกรา
มกราวันเกิดนางพอดี ใกล้ๆวันเกิดนางพอดี
สิบหกมกราวันครูพอดีวันจันทร์
อืม
ขอท่องก่อนให้ท่องให้ได้ก่อน
โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ